เป็นครั้งแรกที่ประเทศเกาหลีของเราสามารถผลิตยาธรรมชาติจากสมุนไพรสดเพื่อรักษาโรคมะเร็งซึ่งจากการทดลองในหนูพบว่าทำให้เซลล์มะเร็งในหนูมีขนาดเล็กลงซึ่งตอนนี้ได้ถูกนำมาใช้ในโรงพยาบาลของประเทศเกาหลีเฮโมฮิม oh เป็นผลงานวิจัยจากสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูนิวเคลียร์ของประเทศเกาหลี ที่ได้ผลิตอาหารเสริมด้วยเทคโนโลยีไบโอเทคโนโลยีให้กับเจ้าหน้าที่ในสถาบันวิจัยรับประทานซึ่งการวิจัยนี้ใช้เวลานานถึง8ปีใช้งบการวิจัยถึง2,000ล้านบาท PhD 15ท่านเจ้าหน้าที่30ท่านเพื่อพัฒนาอาหารเสริมตัวนี้ให้กับคนในสถาบันรับประทาน เพื่อป้องกันอันตรายจากรังสีปรมาณูและบัดนี้ทางสถาบันยินดีที่จะเผยแพร่ออกไปสู่ทั่วโลกภายใต้ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าเฮโมฮิมซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผ่านการทดสอบของ FDA ประเทศเกาหลีและ FDA ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้จดสิทธิบัตรไว้แล้วทั่วโลก ซึ่งสารสกัดธรรมชาติจากสมุนไพรต่างชนิดที่อยู่ในเฮโมฮิมสามารถช่วยต้านการทำงานของเชื้อมะเร็งช่วยปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายและการสร้างเม็ดเลือดช่วยปกป้องร่างกายจากความเสียหายจากการเกิดออกซิเดชันเฮโมฮิมย่อมาจากคำว่าเฮโมและคำว่า H I M HIM h ฮโมเป็นตัวยอ่อของคำว่าเฮโมโกบินหรือเม็ดเลือดแดงส่วน H ตัวใหญ่ยอ่อมาจาก hematopoiesis ซึ่งก็คือการสร้างโลหิตนั่นเองส่วน I ตัวใหญ่ยอ่อมาจาก immune หรือภูมิคุ้มกันส่วน M ตัวใหญ่ยอ่อมาจาก modulation แปลว่าการปรับและ HIM ในภาษาเกาหลีแปลว่าเข้มแข็งแข็งแรง เฮโมฮิม oh ถูกสกัดจากสมุนไพรสดเช่นตังกุยด้วยกรรมวิธีไบโอเทคโนโลยี ology, เป็นการสกัดเย็นจากสมุนไพรสดสดซึ่งทำให้สรรพคุณที่อยู่ในสมุนไพรเหล่านั้นยังคงประสิทธิภาพอยู่ประสิทธิภาพนี้สูงกว่าสมุนไพรที่เรานำไปตากแห้งแล้วนำมาต้มที่ผ่านขั้นตอนและกระบวนการต่างๆกว่าจะมาเป็นสมุนไพรแห้งให้เรารับประทาน แต่เฮโมหิมเป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วยสมุนไพรสดด้วยไบโอเทคโนโลยีสกัดเย็นจึงทำให้มีประสิทธิภาพมากกว่าอาหารเสริมยี่ห้ออื่นและมากกว่าการที่เรานำสมุนไพรจีนหรือสมุนไพรเกาหลีมาต้มรับประทานสเท่าและประโยชน์จากการรับประทานเฮโมหิมพบว่าสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายและโรคเลื้อรลังหลายชนิด และทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นและทำให้ NK cell มีการใช้งาน NK cell คืออะไร NK cell คือ natural killer หรือเพชฌฆาตธรรมชาติซึ่งไม่เป็นพิษต่อร่างกายของผู้ป่วยเป็นเซลล์ต้นกำเนิดจากผู้ป่วยเองไม่ใช่สารเคมีจึงแตกต่างจากการใช้ยาเคมีบำบัดซึ่งมีภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างมากจากการทำลายเซลล์ปกติด้วย โดยปกติแล้วเซลล์นี้เป็นเซลล์ที่ถูกสร้างและกระตุ้นจากภายในร่างกายของเราเองแต่ปัญหาที่สำคัญอยู่ที่มีปริมาณเพียงพอหรือไม่ซึ่ง NK หรือ Natural Killer Cell นี้เรามักจะรู้จักกันดีว่าก็คือเม็ดเลือดขาวคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเม็ดเลือดขาวจะเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับการติดเชื้อนั้นๆ NK เซลลจึงเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันมีบทบาทในการปกป้องเซลล์ปกติจากทั้งเซลล์มะเร็งและการติดเชื้อไวรัสเซลล์ NK เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นในไขกระดูกของมนุษย์เพื่อทำลายสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ซึ่งเซลล์ NK นี้สามารถกินเซลล์มะเร็งได้เฮโมฮิมจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยผลิต เม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงให้กับร่างกายของเราช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายทําให้มีสุขภาพที่ดีซึ่งสมุนไพรสดที่อยู่ในเฮโมฮิมประกอบด้วยแองเจลิก r า d รดิกซ์ชวนซองเบสโ m มาแพเนียนอัลบาแรดซึ่งมักเป็นส่วนผสมในสมุนไพรจีนแต่แตกต่างที่เฮโมฮิมสกัดมาจากสมุนไพรสดไม่ผ่านความรอ้อน ตากแห้งหรืออบอีกทั้งยังได้รับการรับรองจากอยเกาหลีและสหรัฐอเมริกาและมีผลงานวิจัยกว่า159งานวิจัยมาสนับสนุนผลิตภัณฑ์เฮโมฮิมซึ่งจากการทดลองในสัตว์และในมนุษย์พบว่าสามารถเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์น้ำเหลืองและ NK เซลล์หรือเซลล์เพชคฆาตที่สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้นั่นเอง แล้วใครบ้างที่แนะนำให้รับประทานเฮโมฮิมได้แก่ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยมีแรงคนงานที่ทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานนักเรียนที่มีความเหนื่อยล้าทางร่างกายคนขับขี่รถยนต์ที่ต้องขับรถเป็นระยะทางไกลแม่บ้านที่มีความเครียดจากงานบ้านนักกีฬาที่ต้องการพลังงานทางร่างกายสูง และใครก็ตามที่ต้องการบูสต์ up ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงขึ้นการสั่งซื้อเฮโมฮิมสามารถสั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ของอ t โจมีโดยตรงเฮโมฮิม oh จะถูกจัดส่งให้ท่านถึงบ้านโดยไม่มีค่าส่งไม่มีค่าสมาชิกอย่าลืมนะคะว่าต้องซื้อตรงจากเว็บไซต์ของอ t โจมีเท่านั้นเฮโมฮิม เป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องสเต็มเซลล์ของเม็ดเลือดแดงและช่วยกระตุน้นฟื้นฟูนระบบเซลล์เม็ดเลือดขาวและระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายควรรับประทานวันละสองซองเช้าเย็นในหนึ่งกล่องประกอบด้วย60ซองเป็นแบบฉีกพร้อมดื่มค่ะเมื่อฉีกซองแล้วควรรับประทานทันทีในหนึ่งซองมี20 ML ค่ะ หกซองก็รวมทั้งสิ้น1,200อลต่อกล่องนะคะสามารถพกพาไปได้ทุกที่ค่ะไม่ต้องต้มใช้ง่ายทานง่ายรสชาติหวานเพราะมีน้ำผึ้งผสมอยู่ค่ะเด็กอายุต่ำกว่า6ขวบไม่ควรรับประทานส่วนหญิงตั้งครรภให้นมบุตรและมีรอบประจำเดือนที่ไม่ปกติหรือมีอาการตกเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานนะคะและถ้าหากสินค้าหมดอายุแล้วไม่ควรรับประทานค่ะคราวนี้เรามาดูสรรพคุณของตังกุยกันค่ะตังกุยเป็นสมุนไพรที่ใช้บำรุงร่างกายหัวใจตับไตม,ม้ามซึ่งเป็นส่วนผสมหลักของเฮโมฮิม oh ตังกุยมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงเลือดฟอกเลือดและช่วยเยียวยาโรคโลหิตจ,จาง ตังกุยอุดมไปด้วยวิตามิน b 12ค่ะช่วยสร้างเม็ดเลือดทำให้สุขภาพดีผิวพรรณดีมีน้ำมีนวลเลือดฝาดและทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นสลายเลือดข้างด้วยค่ะตังกุยช่วยการทำงานของหัวใจทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้สม่ำเสมอบำรุงหัวใจกระตุ้นการทำงานของหัวใจตังกุยเป็นสมุนไพรร้อนค่ะ แก้อาการเหน็บหนาวมือชาเท้าชาประโยชน์ของตังกุยช่วยแก้ไข้หวัดขับเสมหะแก้ไอเป็นยาขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟอ้อช่วยลดอาการปวดประจำเดือนค่ะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายบำรุงลำไส้แก้ท้องผูกถ่ายเป็นเลือดตังกุยบรรเทาอาการอักเสบฟกช้ำ ปวดจากฝีหนองบำรุงน้ำเหลืองตังกุยช่วยให้หมดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นรักษาอาการช่องคลอดแห้งชาวจีนนิยมใช้ตังกุยเป็นยาชูกำลังค่ะแก้วิงเวียนทำให้เลือดลมดีตังกุยยังมีสรรพคุณที่ช่วยทำให้ลําไส้ชุ่มชื่นกระตุ้นการขับถ่ายยับยั้งการเจริญของเนื้อง,งอกและเซลเล์มะเร็ง ตังกุยเป็นสมุนไพรที่อุดมไปด้วยวิตามิน b 12ซึ่งมีแร่ธาตุและแคลเซียมและวิตามิน b 12นี้ยังช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงและบำรุงประสาทอีกด้วยค่ะนอกจากนี้ในตังกุยยังมีกรดฟโฟลิกหรือวิตามิน b 9ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง